สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับที่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะโอ้โหแม่ของเราเนาะราชินีทับทิมกำลังล่อแร่แล้ว
ใช่
เราก็ได้แต่คาดหวังว่าทั้งสองคนเนาะจะออกมาช่วยแม่หน่อยเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ
อ่าฮะเออ
Reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เจาะ
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เป็นทาสรับใช้ข้าซะดี
อะไรนะพูดดังๆดิ
เป็นท่ารับใช้ข้าซะดี
ฮะฮะ
แม่จะสิ้นเหรอ ไม่ได้อยู่
อายุอุ้ย
จับแล้วอ่ะ
ต่อให้ข้าต้องตาย ก็จะไม่เป็นทาสรับใช้ให้ใครเด็ดขาด
เออ ตายก็ตายด้วยกัน เออ feel นั้น
ไม่นะ เจ้ามันเสียสติไปแล้ว
ยังไง
อย่าบอกนะว่าจักรพรรดินีหงเป่า
ไม่รู้สิ แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็รอดจากนางแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเทียบกับพวกเขาแล้ว พวกเราอ่อนด้อยกว่ามากจริงๆเดิมข้าคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ แต่ดูจากวันนี้แล้ว ยังห่างไกลนัก
อืม เราต้องพยายามให้มาก
อืม ฝึกต่อไปก่อน เหตุการณ์สงบค่อยเดินทาง
เฮ้ย อืม หยงเสียน ยังไม่นอนอีกเหรอ ข้าแค่คิดถึงพี่ฝ่าหวานิดหน่อย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากับพี่หลานเกอจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
น้องมันแจ็คฟอร์ดเลย
จริง
พี่ฝ่าหวาของเจ้าน่ะไปอยู่ที่ที่ไกลแสนไกล
เหมือนมาก
แต่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาแน่ ใช่ เขาเคยบอกว่าจะหาดอกหยงเซิงมาให้ข้าดูเล่น ดังนั้นแล้วเจ้าต้องนอนให้เต็มที่ดูแลร่างกาย เพราะว่าเขากลับมาเห็นเจ้าแข็งแรงจะได้ดีใจนะ เออ
หืม เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าหยงเสียนเป็นอย่างไรบ้าง ถึงข้าให้พ่อบุญธรรมช่วยดูแล แต่เขาเนี่ยก็มีงานมากมาย ย่อมมีละเลยไปบ้าง
วางใจเถอะ ยงเสียนเป็นเด็กเฉลียวฉลาด แถมอาจารย์เติ้งคอยดูแลอยู่หืม เอ้ย ไม่ได้ดูดาวแบบนี้ตั้งนานแล้ว ข้าเริ่มคิดถึงท่านพ่อท่านแม่แล้ว
อืม เฮ้ย หากเขาเห็นเจ้าในตอนนี้ คงดีใจมากแน่
คงอย่างนั้นเอ้ยย่า ช่วงที่ไม่ถูกไล่ฆ่ารู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง
อืม ถือว่าหลุดพ้นจากหงส์
ฮะ
ฮะ
หืม
หืม
เอ๊ะ
อุ้ย
ฮะ
อ๋อ
เออ
ทำไมมีอะไรจ๊ะ ตามมา
เออ
ทำไงดี
มันนำทางไป
เฮ้ย ปล่อยไปเถอะ
อ้าว
ขี้เกียจ
กูจะนอน
เอา
อ๋อโดนดึงไป
ไอ้ไข่มุกบ้าเอาอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ไม่ตามเหรอ
โอ้ย
<laughs>
เออสบายดีเว้ย
เออ เผาหวาสบายมาก
นอนเลยแล้วกันนะ
ครั้งนี้ ถ้ามันพาเราไปหามหาปีศาจจะทำอย่างไร
รีบทำลายมันทิ้งซะเหนื่อยแล้ว
โอ้ย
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 ตก
ถึงที่ละ
เอา
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยคำสาปต้องเป็นคำสาปแน่ เฮ้ย ยังดีนะ เฮ้ย คู่ไร้เทียมทาน
คู่ไร้เทียมทาน
ชะตาเชื่อมประสาน
ตาเชื่อมประสาน
สีแดงด้วยกี่ดิ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
เออ
ราชินีอ่ะ
น่าจะใช่นะสีแดง
แกล้งกันชัดๆเลย
ๆนี่อ่ะ
ก็เหมือนมีหัวใจเขาอยู่อ่ะ
นี่อะไรกันน่ะ
เออ
ไม่แน่ใจ แต่เป็นสังหรณ์ที่ค่อยๆชัดขึ้น
เหมือนจะไม่อันตรายเออ พวกเราลงไปดูกันไหม
อืม
นี่
โหเจ็บว่ะ
โอ้
เอาล่ะ
เจอ
ถึงเวลาช่วยเหลือกันละ
ไม่ ภาพลวงตา เป็นภาพลวงตา
ดูอีกที
อ่ะดูอีกที
หรือมันตกลงมาเป็นหลุมแล้ววะอันเนี้ย
อืม
ทำไงดี
ในเมื่อไข่มุกพาเรามาที่นี่ แสดงว่ามันต้องมีความหมายแน่ ลงไปดูกันไป
เฮ้ย เฮ้ย สู้เขานะ
ไร้เดียงสา เจ้าหน้าหนาเจ้าไป
เจ้าหน้าหนา
ข้าเหรอ โถ่ย
จิ้มจิ้ม
ตายยังวะ
ข้าว่า พวกเราถอยกันเถอะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันกำหนดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหมือนต้องช่วยอ่ะ
ช่วยเขาหน่อย
คิดจะทำอะไรกันแน่
เจ็บหนัก
นางน่าจะสลบไป
พลิกตัวไหม ดูท่านางจะเจ็บหนักมาก
นี่เป็นโอกาสที่จะกำจัดนาง เดินหน้าก็ตาย
ก้าวถอยหลังก็ต้องตายเฮ้ยสู้ตาย
ไม่ได้
ตาลิขิต
ฆ่าไม่ได้เหรอ
ผิดเงื่อนไข
เฮ้ย ถ้าพูดตามจริงเพราะพวกเราชิงหัวใจนางมาก่อน แต่ว่า ถ้าห้ามฆ่างั้นก็ให้ช่วย
นอกจากนี้แล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่ไข่มุกพาเรามานี่ บางทีที่ไข่มุกชิงหัวใจนางไปและอาจรู้สึกผิดขึ้นมาก็ได้
ไข่มุกบ้ารู้สึกผิดเหรอ จะยังไงข้าก็ไม่เชื่อ ข้าว่าไม่ต้องสนใจ
ไม่ไปอ่ะ
ก็ได้ มันจะสื่อแบบนี้มั้ง ไม่ได้เหรอ เฮ้ยข้าเอง เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ วิชาน้ำสมานไม่ช่วย
เรามาลองกันอีกที
อืมอืม
พร้อมกันเปล่า
พร้อมกัน
ฮึบ
เอ้ยได้ว่ะ อุ้ย
แย่แล้วถอยก่อน อย่าบอกนะว่าจะถูกสูบจนแห้งตายอ่ะ มันแกล้งกันชัดๆเลย
แตกสลายเพื่อสร้างขึ้นใหม่จงกลับสู่ถิ่นเสีย
แตกสลาย
เพื่อสร้างขึ้นใหม่ พ่อแม่เหรอ
เอออะไรวะ
อ้าว
แต่เหมือนพ่อแม่เหรอวะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว วิ่งต่อเนื่องห้าวันแล้วเฮ้ยพักสักหน่อยเถอะนะ
ทำไมถึงวิ่ง
คงใกล้ถึงศาลเจ้าแล้ว ถึงต่อให้นางฟื้นขึ้นมา
วิ่งหนี
อืม
ก็ตามมาไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ย
ก็คือช่วยเสร็จวิ่ง
กรรมตามสนองเราจริงๆอะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยนางก็คงไม่ต้องวิ่งหนี
หมดพลังเหรอวะ
ข้าเสียใจแล้วเออนี่เจ้าเสียใจไหม
ข้าไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป และอีกอย่าง นี่เป็นสิ่งที่ไข่มุกชี้นำ มันไม่ทำร้ายเราแน่
อืม
ชิ เฮ้ย เลิกพูดถึงไข่มุกเลย มันทำให้เสียขวัญทุกครั้ง ลากเราไปใกล้จักรพรรดิดีๆอยู่นั่น ดีนะที่เราไม่ถูกสูบตาย ถ้านางฟื้นคนร้ายกาจอย่างนางคงต้องเนรคุณเราแล้วไล่ฆ่าเราแน่ นี่ดูมันเช็ด
เจ้าเนี่ยเงียบหน่อยไม่ได้ นางยังไม่ได้ตามมาเลย
อืม
อีกอย่าง เรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่
เฮ้อเล่นงานแล้วไม่ให้ข้าพูด
นี่ปัญญาอ่อน ภูเขาข้างหน้าเป็นเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ฮะ
ข้ามเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์ไปศาลเจ้าก็อยู่ไม่ไกล
ข้ามไป
ไปกันเถอะ
ข้ามไป
ชีวิตลำเค็ญจริง
สูงสูง
ชีวิตลำเค็ญจริง
ๆไม่รู้ว่ายายดาวร้ายนั่นเป็นไงบ้าง
<laughs> อย่าดาวร้าย
อ๋อเอามานอนไว้นี่
เอาตรงนี้แล้วก็หนีมาไง
หนีมาห้าวันละ
เออ ให้ห่มผ้าให้ด้วย
จัดที่ให้สวยซะด้วยนะ
อืม
เออ
บรรยากาศดีเหลือเกิน
โอ้แต่แม่เจ็บหนักจริงนะ
อืม
นี่มัน หัวใจกำลังเต้น
คืนมาให้เราปะเนี่ยหัวใจ
อืมหรือเปล่า
ไม่ นี่ไม่ใช่หัวใจของข้า พวกเขาสองคน ทำอะไรกับข้ากันแน่นะ จงย้อนเวลากลับไป
เฮ้ย
นี่
อ๋อ
เห็นวะ
มันแกล้งกันชัดๆ
เย็นไว้
ชอบมากย้อนภาพไปด้วยอะเลิศว่ะ
จะได้เห็น
ว่าช่วยไว้นะจ๊ะ
ดีแล้ว จะได้ไม่คิดไปเอง
แค่พลังถูกลดทอน เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
ไม่ถูก เหมือนมีอะไรที่ขาดหายไป และมีบางอย่างเพิ่มเข้ามา หืม
พวกเราทำตัวเองชัดๆเลย
สัมผัสไม่ถึงพวกเขาแล้ว นี่มัน เป็นหัวใจของพวกมนุษย์นี่
อืม
แต่ว่า
อาจจะมีความรู้สึก
เออ
ลึกคิดมากขึ้นการใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า เสียงนกขับขานไพเราะเหลือเกิน กลิ่นมวลหมู่ดอกไม้ช่างหอมหวน และแสงแดด มันก็ช่างอบอุ่นยิ่งนัก
เปลี่ยนชุดเลยแม่
โอ้โห
ปีนไปนะจ๊ะ
ภูเขานี้ดูสูงมากเลยนะเนี่ย แน่ใจนะว่าเราต้องข้ามเทือกเขานี้
อืม ทางนี้ใกล้ที่สุด หากเราไปทางอ้อมจะต้องเดิน สองพัน กว่ากิโลเมตร ถ้าข้ามไป ก็แค่สามร้อยกว่า
อืม เช่นนั้นก็ไปกัน
บินเอาไหม
น่าจะไม่มีพลังบินแล้วมั้ง ใครมาอีกอะ ปีศาจเว้ย
หยุดได้ ทุกคนยืนตรง
แพ้ภูเขา
เผ่าแพะภูเขา
อ๋อ
เออเดินมานะเจอเผ่าแพะภูเขาพอดีทุกคนยืนตรงเออ
อ่า
ก็ทุกคนก็ยืนตรงอยู่นะ
แต่จังหวะจังหวะเดินจะแบบมีย่อมั้ง
เออ
<laughs> ก็เลยให้ยืนตรงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมารอดูกันว่าเผ่าแพะภูเขาจะมีบทบาทอย่างไรแต่ว่าใน อี พี นี้เนาะนะผมก็ทางด้านของคุณแม่ของเราก็ได้รับการช่วยเหลือจริงๆ
อือหือ ใช่
เจ็บหนักจากการต่อสู้มาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นฟาวากลันเกอร์ที่ก็ช่วยเหลือเนาะก็ไอไข่มุกเนี่ยมัน
อืม
มัน
ถูกชักนำมา
นำทางมา
ดึง
อ่าใช่
แล้วก็แบบ
จริงๆไม่ได้จะช่วยหรอก
อ่าเราต้านก็ไม่ได้ด้วยจะหนีก็หนีไม่พ้นอีก
อืม
ฆ่าก็ไม่ได้
เออก็รู้แล้วว่าต้องช่วยเหลือก็เลยรวมพลังกันแล้วก็ช่วยเจ้าแม่เอ้ยช่วยช่วย
<laughs> ราชินีทับทิม
ช่วยเออช่วยเลี้ยวทีมหรือว่าช่วยแม่ของเราไว้นั่นเองเนาะนะครับแม่ตื่นมาก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่า
ขอย้อนดูหน่อยกรอกรอภาพ
เออ ดีดีนะที่ย้อนดูได้เนี่ย
เออ
ไม่งั้นที่คิดไปเองไกลเลยเนาะก็ย้อนไปเห็นว่าสองคนนี้เขาช่วยเรา
ช่วยไว้
แล้วความรู้สึกมันก็เริ่มกลับมา
มีบางอย่างหายไปแต่มีสิ่งใหม่เข้ามาแทน
เนาะ แอบ ใช่มีความรู้สึกของความเป็นมนุษย์มาก
อืม
เขาเขาบอ
ขึ้น
เหมือนเป็นการแลกหัวใจกันปะอะไรอย่าง
กว่าเออแต่
แอบ
นี้
ว่าอันเนี้ยเป็นหัวใจที่เป็นหัวใจมนุษย์
ของมนุษย์เออ
ใช่
ซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกที่นึกคิดที่แบบว่า
เหมือนมนุษย์
เออ
ใช
เออ
เหมือนมนุษย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
่ เออเนาะแม่ก็เลยแบบเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้ง
เออ แต่ว่าบาดเจ็บนี่คือหนักเลย
หนักเลย
อือหือ
แต่ก็เราก็ไม่รู้พ่อฝั่งสองคนนั้นเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
อ่า
คนไหน
คนที่สู้กับเขาอะ
อ๋อเออใช่ของไอ้โหลโหลกับเจียวเจียวใช่ไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เออ เออ ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่แล้วก็ตัดภาพไปที่ผู้อาวุโสใหญ่ก็ทำพิธีอะไรสักอย่าง
อืม
ละลายแล้วก็เหมือนหล่อหล่อหลอมขึ้นมาใหม่
สลายเพื่อเกิดใหม่อ่า
เอออะไรเงี้ย
แต่เห็นโครงร่างเป็นผู้หญิงกับผู้ชายหรือจะเป็นพ่อแม่
ของเอ่อของหลันเกอใช่ไหม
ของ ฝั่งลันเกอร์เออ
โอ้ยแอบคาดหวังนะ
<laughs>
<laughs> ว่าจะกลับมาจริงหรือเปล่าอ่ะก็มารอดูต่อแล้วกันว่าใน อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม Solution กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พระสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ